Lämna min dricka på din.
ฮะ
Lämna min dricka på din.
หาย ไปถือไปไปวิ่งไปนนไป ทอ
Jag vill inte störa Bing.
ไปถามไปบอกมาม่าไปรู้ป่ะมาม่าว่ามันมีเลขอะไรบ้างไปวิ่ง
Christer, vad är det för någon nummer?
ขี้ขาดไร
5. Det är det jag har i.
ไปก็ come
4, 5, 1.
บรรยากาศดีดีอีกแล้วค่ะ อันแดดบ่ค่อยแห้งปานไหนมีเมฆหลายแต่ว่ากะบ่หนาวค่ะลม
Jag går hit eller?
เบาๆสบายสบาย
Jag går hit.
อ่ะลองไปดูสิลูกลองลงไปดูสิ
Nej du.
ฮะ
Det kan du göra.
ฮะ แม่ไม่ได้สนแม่ไม่ได้สงสัยนี่ภูมิสงสัยภูมิก็ลงไปดูสิอยากรู้อะไปเดิน
Axel, vill du gå ner hit?
บอ ไปยัง
Mm.
ออกกำลังกายไขเบิร์นไขมันไปอ้วนยับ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 
Mm.
เฮ้ย สู้นะแม่สู้นะ
Mm. Ja.
ไปเร็วๆป้าป้ารออยู่ อัน พาลูกกันเล่นบิงโกอีกแล้วค่ะ บิงโกสัญจร มือเนียน พอไอ้ผู้เหมือนรวมวงน้ำ มือนี่ผ้ายาง4 กิโลถือว่าเป็นการออกกำลังกายกัน
Mm.
อีกวันหนึ่งนะคะ กิจกรรมครอบครัว ยืนเป็นนั่น รูปปั้นยวนไอ้อ้วน อ้วนไง5 30 18เอ้ย5 3
Mm.
เอาดูสิภูมิมีไหม
En,
แฟม
två, 30.
คิดซะดอ
Ja, men ta inte video på mig nu.
มีปัญหาอีกแล้ว
Jag är inte det.
ปวดเหี่ยว
Jag
อ่ะ
gör inte det.
อ๋อ
Du, titta.
ก็ดิ เอาละสตาร์นะฮะอินเตอร์โกโซลองก็ได้ไป
Okej, men ta.
เอาไปงั้นไปตรงโน้นก็ได้ไปลูกไป แม่ไม่ดูหรอก
Jag tar inte kameran på det.
เอ อแม่ไม่
Annars kommer jag slå på din tutti.
เดี๋ยวจะโดน เร็วๆนับ1 ถึง 10
Mm.
อันผู้ลงคนปวดเหงื่ออีกละ
Titta inte.
เออหรือว่าอยากอายยังก็อยู่นี่นะ บ่ให้แม่เบิ่งกับปานว่าน แม่บ่ได้เมียนขี้เมียนเหี่ยวมาแต่น้อยนะอ้วนเนาะ <laughs> แม่เดินรอไปก่อนเดินไปก่อนนะ
Mamma,
ครับ
ska du hjälpa den här djuren?
เฮ้ย Kom. เออ
Du vet att jag följer med pappa.
อ๋อหุ่นไอเหียนนั่นแลนกอนมูแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะน้ำหนามูเลยพุ่นเบ้ยขาเหียนเหียนแลนแลน เสือเขียวๆอยู่น้อย <laughs> ไปวิ่งหุ่นแลนกอนมูเลย